รีวิวรอกเพน ตัวสองศูนย์เก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อน นี่ผมเพิ่งได้มา สองศูนย์เก้า เอ็ม แอล เอส ตัวนี้เป็นหมุนซ้ายครับ เพราะว่าผมดู ในไทยเนี่ยมันไม่มีใครรีวิวเลย ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันดีหรือไม่ดี ที่ไม่มีใครรีวิว สเปคก็เป็นพระเบรก เอช ที ร้อยครับ ตัวสายก็ ใหญ่สุด ศูนย์จุดสี่ห้า ก็ได้ สองร้อย เก้าสิบห้า เมตร อัตราทดก็เนี่ยครับตามกล่อง สามจุดสองต่อหนึ่ง อันนี้ก็ตัวกล่องมัน ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็น ปกติภายในก็มี พวกคู่มือ รายการอุปกรณ์ แล้วก็ บัตรรับประกัน ของ บริษัทบริษัท อันนี้ผมแกะเล่นไปแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวล็อกรอก อันนี้ผมก็ใส่น็อตไว้แล้ว ก็เหลือแต่ใส่คันแล้วก็ล็อกรอกอย่างเดียว มีประแจ ที่ เอาไว้ไขทั้งหมด ประแจตัวนี้ผมลองไขแล้ว มัน มันทนครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นประแจอ่อนๆ จริงแล้วมันไม่อ่อน มันแข็งแรงมาก อันนี้ก็เป็นขาล็อกของเขา ตัวรอกก็จะ ด้านฝั่งนี้ก็จะมีโลโก้ มีตัวหนังสือเพน มีรุ่น สองเก้าศูนย์ เอช Level Y อันนี้ก็เป็นมือหมุน ผมมาถนัดซ้ายแต่ว่า ผมจริงๆแล้วผมอยากได้ตัว สามศูนย์เก้า แต่มันไม่มีซ้ายมีแต่ขวา อันนี้ผมก็ใส่ สาย พี อี ไปแล้ว ผมใส่เป็น ผมไม่มีสาย พี อี สี่ ผมเลยผมมี พี อี หก ผมเลยใส่ พี อี หก เล่นๆไปก่อนครับ การทำงานของเราก็ตรงไปตรงมาครับ ก็ นี่ก็กอปกติ มีเสียง แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีตะปูน แต่ว่ามันจะไม่ auto นะครับ มัน มีเหตุผลคือเวลาเราตีอะถ้ามัน auto แขนตัวนี้มันหนัก แล้วมันก็จะเหวี่ยงแล้วมันก็จะ auto แล้วคราวนี้ มันก็จะหยุดสาย ผมคิดว่างั้นนะครับเขาก็เลยไม่ให้ auto แต่จริงๆแล้วมันก็เพิ่มแค่ขั้นตอนเดียว เวลาปา ดึงอะไรก็ปิดหน้ารอกแล้วก็กอเลยมันไวกว่าสปรินแน่นอนนะครับสปรินต้องมานั่งปิดเบรกปิดอะไรเสียเวลา ตัวนี้ก็คือกอได้เลยลื่นมาก ตอนมาใหม่ๆก็ลื่นครับอันนี้ผม เปิด แกะดูเล่นๆใช้งานไปบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับคอน spool แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับตัวเฟืองเกลียวตัวหนอนนะ เนี่ยพวกเนี้ยผมเอาจระบีหยอด เพิ่มไปแล้วครับแต่จระบีที่เขาให้มาจากโรงงานนะมันมันก็เยอะแล้วครับแต่ผม ก็เพิ่มไปนิดๆหน่อยๆครับ ตัวนี้ก็เป็นกิ๊กเสียงปลาลากคือเราเปิดนะเรา เสียงค่อนข้างดังเลยครับ กอยฟัง ดังแบบแน่นๆ ใครได้ยินก็ผมก็ว่ามันเท่ครับเสียงนี้ ก็เป็นเพนนะครับเพนที่ผลิตที่จีนนะ ไม่ใช่เพนอเมริกา ราคาเขาก็เลยน่าจะทำได้ถูกนะครับ ถ้าเพนอเมริกาแพง เพราะว่า ค่าแรงเขาน่าจะแพงครับ ส่วนตัวรอกก็ไม่มีอะไรครับมีแบบ เฟืองข้างในเป็นทองเหลืองผมแกะดูแล้วแต่วันนี้ผมไม่ได้แกะดูประกอบยากขี้เกียจประกอบ ตัวนี้ก็เป็นสตาร์เด็กปรับเบรก มี จุกไว้หยอดน้ำมัน สไตล์เพนนะครับ ตัวนี้ service ง่ายดูแลง่าย ตัวล็อกเบรกไอตัวล็อกเบรกเนี่ยตอนแรกผมเปิดฝานี้มาแล้ว ผมดันไปเอาน้ำมันเอาจระบีใส่ผมคิดว่ามันจะได้ลื่นๆจริงๆแล้วไม่ได้ครับ พอเอาจระบีใส่แล้ว ตัวนี้มันดีดเองเวลาเรากอสายเนี่ย เวลาปลาลากมันดีดเองมันดีดดีดขึ้นมาเอง ผมก็เลยเอาแอลกอฮอล์ล้างจระบีออกไปแล้ว ก็ได้ ดีดเอง กดแน่นๆนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัว ตัวนี้ลื่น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 มากครับ ตอนกอตอนมีตะปูน แรงมากครับตัวนี้เบรกอยู่ที่ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสี่โลสี่กว่า ผมก็ไม่ค่อยได้ อะไรเท่าไหร่เพราะถ้าปลากินก็คงไม่ปิดเบรกครับ ถ้าปิดเบรก ปิดเบรกคงคงพังนะ ลอกอะไรก็พังครับปิดเบรกไม่สายขาดก็ลอกพัง ตัวนี้ก็จะเป็น คู่มือเขา แล้วก็เป็น นะครับมีแค่นี้ผม ก็เลยมารีวิวให้ดู body ดูตัวดูการหมุนเฉยๆครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดลึกๆกับผมไม่รู้หรอกวัสดุอะไรอะไรเงี้ย แต่นี่น่าก็น่าจะเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลสก็ผมว่าตกน้ำเค็มได้ ผมเจ็บใจที่ว่าไม่มีคนไทยมารีวิวให้ดูสัก สักเจ้าเลย ก็เลยซื้อมาเนี่ยซื้อมาลองดูจะได้ รู้ว่ามัน รูปร่างหน้าตาเป็นไง ขนาดก็ ผมว่ากำลังพอดีครับตกหน้าดินได้อัดบึกได้ ถ้าแพงไปเลยก็เป็นพวก ถ้าแพงกว่านี้ก็เป็นพวกวอลแฟร์พวกสคอร์ทูครับ แต่ตัวนั้นผมว่าทรงมันไม่คลาสสิกเท่ากับ ตัวนี้ตัวนี้ผมว่ามันสวยครับ เดินถือไว้ก็เท่แล้วไม่ต้องตกก็เท่แล้ว ทุกอย่างมันแน่นมันปึ๊กไปหมดนะครับ แขนเนี่ยหนา รูปร่างดีมัน มันแน่นไปหมดนะครับมัน บึกบึนนะครับ ผมเอามาใส่กับ คันจิกคันสิบฟุตผมก็ว่าน่าจะเหมาะ คันจิกหกฟุต แล้วก็คันผมใช้พวกคันสิบฟุตตกหน้าดินเดี๋ยวผมจะไปลองดูอีกทีว่ามัน work ไหม เพราะตั้งแต่ผมมา เห็นรอกเบสเนี่ย ผมลืม spin ไปเลย <laughs> เพราะว่าผมคิดว่า แรงมันดีกว่า โอเคครับมันก็ จบเพียงเท่านี้ครับมันรอกมันไม่มีอะไรมากครับก็คือมันแข็งแรงทนทาน คิดว่านะครับ รูปร่างบึกบึกเลยครับ จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ